ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่เจ็ดห้า สองหกเก้า ครับเลขล่างก็ออกห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับงวดวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดสามกับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ศูนย์กับบมาหาสามกับบมาเนาะพี่น้องเนาะหลุดนะครับ ใกล้เคียงก็คือสี่สอง <laughs> ออกห้าสอง นะครับ เอาเมื่อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่โคราช ไก่จักหน่อยพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด ครับสี่กับห้าพี่น้อง สี่กับห้าเน้นที่ห้านะครับ ครับเอาเบิ่งปูจับคู่ได้พี่น้อง สามสาม สี่สาม ห้าสามนะครับ สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่นะครับ สามห้า สี่ห้า ห้าห้า พี่น้องสังเกตมึงได้พี่น้องเลขบ่หลายหางนี่แต่ว่าเลขกลับกัน สามสี่สี่สามสามห้าห้าสามแม่นบ่ครับสี่ห้าห้าสี่ มีสามสามกับห้าห้าสี่สี่ ครับเป่านะครับ ครับปูเนี่ยในที่หาเนาะพี่น้องเนาะ สีลายหางอยู่ดิพี่น้อง ครับนี่คือเลขติดหานะครับ ครับห้าสามสามห้าห้าสี่สี่ห้า นะครับ เอาคอยเข่าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะปังปัง งวดนี้เนาะพี่น้อง ครับ ครับเอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอา ลมพัด <laughs> ครับวันพุธที่สิบสามพยสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับมีสามสามสี่สามห้าสาม สามสี่สี่สี่ห้าสี่สามห้าสี่ห้าห้าห้า ครับเน้นติดหานะพี่น้อง ครับหาหางหาชุดนะพี่น้องเนาะ ครับ บริกลับยาก เอาคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆนะครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม